Hold the objectives. We almost have this.
Keep up the fight! Get down, enemy infantry! I got him trapped! Got you, asshole! Die, you piece of shit!
ว้า
Hold the objectives. We almost have this.
reload ก่อน เอ้ยอะไรกันเนี่ย มาแบบ
Napalm inbound. Take cover.
โคตรอันตราย
Victory.
ว้ายังอึด ผมนี่เป็นแรมโบ้โฮโฮ ไป ยิงเคลียร์พื้นที่ สวยน้อง let's go เราต้องหาที่ cover มอนก่อน นอนไว้ครับ โอเค ในป่านี่ถือว่าสุดยอดในการซ่อนพราง ถ้าไม่มีใครแล้วมั้งโอ้โหพี่นี่จอดสกายเชียร์ ไม่แน่ครับพวกมันอาจจะอยู่ในป่าก็ได้ให้ไอ ตัวถือ M79 นำดีกว่า
We are taking Charlie.
เฮ้ยนั่น
Recon is in the air.
นี่โอ้ยไม่ตายวะวู้
Chúng ta đang bị vấn đề, không rõ ná đạn.
โอเคอย่างน้อยเราก็ได้คิวไว้เฮ้
Không xin được.
เหมือนได้ยินเสียงอยู่นะครับ รู้เป็นตัวละครเพื่อนเรา จากไหนบนบ้านเหรอบนบ้าน ปิดกระสุนก่อน โอ้โหยิงกระหน่ำแบบหนังแลมโบ้ว้า คนนี้คือปืนแลมโบ้นะจ๊ะ ระวังตัวบนตึกอ่ะอันตรายมาก เดี๋ยว เอานี่ไปกินโดนไหม
AC-47 inbound. Take cover. We are taking Delta.
เฮ้ยโดนอะไรยิงวะ น่าจะอยู่ในนี้กันครับ
Không, xin đừng. Tôi không muốn chết.
เช็คมุมบ้านต่างๆเฮ้ย เพื่อน โอ้ โห สุดยอด เลเวล22เว้ย แต่ตัวบนตึกเต็มเลย โอ้โห ไอตัวทางขวาเห็นแล้วมันง้างปืนใส่ผมพอดี อวด skin ผมก่อน เรามาเป็นฝั่งทหารเวียดนามใต้ เนี่ยใส่ vest open ด้านหลังเนี่ยเขาจะ paint หัวกะโหลกด้วย เทชาด ไปกันเลยครับเอ้ยขอเปลี่ยนหมวก มันไม่เท่เลย ประมาณนี้ครับผม จ้ะ ลุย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 เกิดกับ
We are taking Delta.
หัวหน้า ตายปะล่ะหมอบก่อน ฮ่าฮ่า เขาไม่เห็นผมพัสเซ่ เฮ้ยลูกหมด เหมือนข้างหน้าจะมีหลุมเกิดมันครับเร็ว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  reload เสร็จแล้ว
Recon is in the air.
ตาย แจ่มเลยครับ นั่นเพื่อนเรานี่หว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนะครับ Pokpong Island ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Rising Storm 2 Vietnam กับปืน M60 นั่นเอง M60 นะครับมันอยู่ในสายของ Machine Gunner ซึ่งแต่ละเซิร์ฟเนี่ยจะมีความจุที่ไม่เท่ากันบางเซิร์ฟจุได้ 5 บางเซิร์ฟจุได้แค่ 2 ซึ่งสายข้างล่างไอ้พวก Grand เนี่ยมันมีจำนวนจำกัด แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทยอยมาเล่นในสายพวกนี้กัน M60 ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก MG42 สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ทางเยอรมนีใช้นะครับ เห็นว่ามันพกพาสะดวกรวมถึงอำนาจการโจมตีที่รุนแรง ส่วนใหญ่ M60 เขาจะนำมาติดให้กับพวกยานเกราะ เพราะตัวปืนมันมีน้ำหนักค่อนข้างมาก และเป็นหนึ่งในปืนกลที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลก มันใช้กระสุนปืนขนาด 7.62 คูณ 51 กระสุนปืนคมมาก ยิงทะลุกำแพงได้แบบ 2 ชั้น ยิงอัดตึกยิงใส่ป่าอะไรอย่างงี้ครับ บอกเลยว่าโคตรสุดสาย support ของแท้ ต้องยกให้ M60 นี่ครับปืนแลมโบ้ส่วนการ reload ของเขาเนี่ย ตัวละครจะนั่งลงไป จะไม่ยืนครับ นี่ประมาณนี้ มีกระสุนให้เลือก2อย่าง อย่างแรกจะเป็นแบบกล่องแบบนี้นะที่ผมใช้อยู่เป็นกล่อง จะมีกระสุนสำรองอีก2ใน1กล่องเนี่ยจะมีอยู่100นัดแต่ถ้าคุณอยากจะใช้แบบเป็นสายพาน จะมีกระสุนปืน200นัด ดูนะฮะนี่แบบสายพาน จะไม่มีกระสุนสำรอง เว้นแต่ว่าให้เพื่อนเอากระสุนมาให้หรือไปหากล่องกระสุนให้เก็บอย่างนี้นะครับเราก็จะมีสำรองอีก1แต่ถ้าเราใช้แบบกล่องเนี่ยจะมีกระสุนสำรองอีก2มีฟังก์ชันเฉพาะตัวของเขานะครับ คือการตั้งขาทรายกดตัว C 1ครั้ง เนี่ยเขาก็จะตั้งขาตั้งขึ้นมาส่วนวิธีการใช้เนี่ย เราก็ไปหาสิ่งกีดขวางแล้วกด เลงครับผมกดคลิกขวาตัวละครมันก็จะตั้งปืน เวลายิงเนี่ยปืนก็จะโคตรนิ่งเลย เห็นไหมครับ นิ่งมาก แต่ก็ต้องระวังพวก sniper ดีๆฮะ ยิงสอยทีเราวูบเลย เราเลื่อนไปมาได้ แต่ถ้าจะหลบกระสุน ก็กด control เนี่ยตัวละครก็จะก้ม โผล่หัวขึ้นมา ยิงต่อได้เลย นี่หลบยิง หลบยิง สามารถปรับศูนย์เล็งสูงสุดได้ถึง 1,100 จาก 300 ฮะ มีหลายระดับให้เลือก เห็นไหมครับ ปรับสูงสุดได้ถึง 1,100 จาก 300 เวลาเราวิ่งถือ M60 นานๆ ตัวละครมันจะเหนื่อยค่อนข้างเร็วครับ มันก็จะหอบ มีผลอะไรไหมเวลาเหนื่อย ตัวละครเวลามันเล็งปืนมันจะส่ายครับ แบบมันหายใจไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเอาปืนฟาดได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวปืนค่อนข้างหนัก ถ้าเป็นพวก Assault Rifle หรือพวกปืนพก สามารถปืนฟาดได้นะฮะ แต่ M60 ไม่ได้ครับผม ฟาดไม่ได้ ยิงอย่างเดียว นี่แบบนี้ฮะ เรื่องที่ดี
Is being attacked.
ไป Let's go
Return to the combat area.
โอ้ Return to combat area อีก แย่เลยทีเดียว ปืนไฟใช่ไหมจ๊ะ
Delta is being attacked.
ฮ่าฮ่าฮ่ามันยิงปืนสวนด้วย ตายยัง มันจะตายนะ โอ้ double kill เลยทีเดียว สุดยอด ตั้งขาตั้งยิงดีกว่า มันจะทันไหมวะเอาตั้งเลย ดักเลยครับ Come on baby เห็นครับเห็นตัวเห็นตัว ลูกหมด พระเจ้า รีโหลดก่อน มันปาลูกเกี้ยงมา เฮ้ย นี่เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โหเรียบร้อยเลย มันน่าจะมีรถถังที่มีปืนใหญ่ขี่ได้นะครับแบบเนี้ย อันนี้ T55 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ T34 รถถังในตำนานจากสงครามโลกครั้งที่2ชมโมเดลก่อน สภาพเหมือนไม่พังนะ มันพร้อมขี่ได้ด้วยซ้ำแต่มันไม่มีให้ขี่ อยากให้มันมีมากเลย ถ้าเป็นฝั่งสหรัฐก็จะเป็นพวก M48 M41 อะไรอย่างเงี้ยครับ
Delta is being attacked.
โอ้เดลต้าโดนยึดแล้ว ได้ยินเสียงใครคุยแถวนี้วะ นี่ไงก็ว่าอยู่ใครคุยอะไร ตายเฮ้ยเพื่อน อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการสังเกต ศัตรูในเกมนี้มองโคตรยากเลย
Keep your eyes
แถมสภาพอากาศในแมปนี้อีกครับ โว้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  กดไปก่อน เอาขาตั้งออกมา ได้คิวด้วยสุด ยอด
Recon is in the air.
เลเวล79วิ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 มันปาลูกเกี้ยงหมอกก่อนโอ้โห มันอยู่ไหน ลูกหมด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  เปลี่ยนแม็กครับ อี จะมาสู้กับ M60 หรือน้อง เชเอมีใครอีกไหม ไม่มีเคลียร์ครับ หลังแอนหลังแอน เฮ้ย เสียงออเพื่อนเรา ต้องระวังครับไอ้พวกนี้มันอาจจะบุกมา ตรงไหนก็ได้
Watch out.
จะเปลี่ยนตลับก่อน โอเคพร้อม ซ้ายเคลียร์ ยิงซ้ำ ระเบิดลงว่ะ เฮ้ยมันเข้ามาข้างหลัง จุดนี้หมอกเลยโอ้โหเพื่อน <laughs> โดนอาร์ตี้เพื่อนตัวเองในสั่งการในไงวะเนี่ย ตอนนี้พวกมันพยายามจะบุกที่ชารี ตาย นี่คือพื้นที่ที่โดนนาปาล์มครับ เผาดำเป็นตอตะโก โอเคปะ เรารีบไปที่จุด C กันดีกว่า
Recon is in the air.
ถ้าทางพวกมันจะยึดชาลีนะครับ ยาง เฮ้ยมีฮิวอี้จ่อข้างบนด้วย เจ๋งว่ะด่านเนี้ย
AC-47 inbound. Take cover.
เหมือนเราจะถูกยิงกดละ ทางขวาดีกว่า แตก โอ้
Enemy is running.
โดนทางซ้าย นี่ไงอยู่นี่ แก๊ก เข้าหัวคมคม วิเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เวลาเราเหนื่อยนะครับปืนมันจะแกว่ง ว้าว อาร์ตี้ผสมฟอสฟอรัส อันตรายมากครับ สังเกตดิ เวลาระเบิดลงปั๊บเนี่ยมันก็จะมีควันขาวๆกระจายด้วย เพิ่มความอันตรายให้กับ ระเบิด รวมถึงนาปาล์มด้วยนะครับรู้สึกจะมีนาปาล์มมี2ประเภท ประเภทแรกก็เป็นไฟธรรมดาเฉย ประเภท2ก็ไฟผสมฟอสฟอรัส
Bravo 09, this is Bravo 26. Fire mission request 1094-7629.
นี่
On my mark. Bravo 26.
มีอีกไหม
RD support inbound. Take cover.
What เป็นไปได้ยังไงกัน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย Let's go Let's go Let's go ฮะโอเคเรากำลังจะล็อกดาวน์ภายในอีก
Charlie is being attacked.
1 นาทีเฮ้ยนู่นนู่นบนนู่นบนนู่น มันอยู่ในตึกครับ ปืนของเราเนี่ยสามารถยิงทะลุกำแพงได้ มีไหมเอ่ย มันเป็นระดับแม็กก่อน โอเคใจเย็นนะ
Charlie is being attacked.
เรียบร้อย ยิงอัดเข้าตึก นี่คือหน้าที่ของเรา ระเบิดไฟด้วยถอยก่อน Mission Complete
No time left. Hold the objectives a little longer.
อ๋อไม่ใช่ Overtime ถือว่าโอเคเลยครับ รักษามาตรฐานเอาไว้ มาจ้าอุ้ย โดนระเบิดหน่อยนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ มาจ้า โดนทางขวา คือแบบยิงกวาดเรียบเลยแม่งเจ๋งมากครับโอ้โหเราเหลือจุด
Recon is in the air.
สุดท้ายแล้วนะครับเอายังอีก2จุด ไม่รู้ว่านี่เป็นตึกอะไรนะเหมือนจะเป็นตึกสถานทูตหรือเปล่า
AC-47 inbound.
ฮอฮิวอีจอด standby ด้วยครับ
Take cover.
แจ๋ว แจ๋วมาก มาดูภายในตึกซะก่อนโคตรหรู เจ๋งจัด เดี๋ยวพวกมันคงบุกมาครับ ไม่มีอะไรมากแต่ sniper เนี่ยแน่นอนเยอะแยะไปหมด หลังต้นไม้ผมเห็น แตก
Must be nearby.
ผมเสียว sniper เนี่ยหลบก่อน
Echo is being attacked. Victory!
เยี่ยม เอาการสำเร็จ อ๋อใช่ใช่น่าจะเป็นตึกสถานทูต มีรั้วขอบชิดเลยครับรวมถึงมีลวดหนาม